เวลาต่างๆผ่านไปเร็วมากมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายในชั่วพริบตา ข้าเกลียดความหวั่นไหวที่ก่อตัวขึ้นในใจข้า ทำให้ใจข้าใจเกเรซะเหลือเกิน ท่านลุงบอกเรื่องนิกายไท่หมิงให้น้องหลินฟังหน่อย นิกายไท่หมิงชงถือได้ว่าเป็นนิกายที่ใหญ่ ที่มีชื่อเสียงและผู้คนหลากหลายจับตาดู วิชาการต่อสู้ของไท่หมิงชงสามารถติดหนึ่งในสามร้อยอันดับวิชาการต่อสู้ได้เลยนะเจ้าหนู สำหรับพวกนักสู้ที่ไม่เก่งกาจวิชาการต่อสู้คืออะไรหนอ นี่เจ้าไม่รู้เนี่ยนะว่ามันคืออะไร อ้าว ก็ข้าเป็นคนธรรมดา จะไปรู้เรื่องนั้นได้ยังไงล่ะ นั่นสิ เจ้าไม่ใช่นักศิลปะการต่อสู้ งั้นเดี๋ยวข้าเล่าให้เจ้าฟังเองไอ้เจ้าหนู จักรพรรดิหลิงซูได้จัดการผู้รุกรานที่นี่เมื่อสิบปีก่อนจากนั้นก็มีวิชาการต่อสู้มากยิ่งขึ้น การต่อสู้ของเทียนหวู่สอง วิชาใช้อาวุธของเทียนเป๋า นิกายพิเศษเทียนจง และจักรพรรดิหลิงซู ข้าเป็นจักรพรรดิได้ไง คงไม่ใช่หรอกมั้ง คงไม่ใช่หรอกมั้ง ข้าคิดว่านะ ชื่อจักรพรรดิหลิงซูก็ฟังดูดีใช้ได้ ฮ่อ ช่างมันเถอะ เรื่องจะเป็นเทพเจ้าสงคราม หลังจากออกมาจากบนภูเขาที่นี่ก็เปลี่ยนไปเยอะมากเลยแฮะ ฮัดใช่ ก็เป็นเรื่องยากอยู่นะ ที่จะไม่มีใครคิดถึงฉันกับท่านจักรพรรดิหลิงซูอะฮีฮีฮีวันต่อมา ณ เมืองฉู่หยินเฉิน ทันใดนั้นก็มีหญิงสาวปรากฏตัวขึ้น หน่อยแน่ไอ้พวกตาแก่ พวกแกมองอะไร ไม่เคยเห็นงั้นหรือ กลับบ้าน การเฟ้นหาศิษย์ไท่หมิงชู เริ่มต้น ณ บัดนี้ โปรดทดสอบตามลำดับนะครับ ว้าย หล่อจัง ข้าบอกว่าข้าอยากได้เขาเป็นสามี ข้าบอกเลยว่าข้าจะพาเขากลับบ้านให้ได้เลย ท่านลุงนี่เหรอการจัดหาลูกศิษย์ของไท่หมิงชง ใช่ แต่ในการทดสอบของมันจริงๆแล้วคือการที่เอาฝ่ามือจับที่แผ่นหินนั่น หลังจะหากเจ้ามีวิชาการต่อสู้ หินแท่งนั้นก็จะเปล่งแสงตามลำดับของเจ้าเอง หากมีความสามารถเท่าไหร่แสงบนเม็ดหินก็จะเปล่งแสงตามความสามารถสูงสุดคือเจ็ดดวง หากไม่มีแสงดาวสักดวงนั่นคือไม่มีพรสวรรค์ด้านศิลปะการต่อสู้ ท่านรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไงรึ อ๋อ ก็คือ แค่ก่อนหน้านี้ฉันเคยเข้าร่วมด้วยแต่ฉันไม่ได้รับเลือกก็เท่านั้นเอง อะแฮ่มอะแฮ่ม อะเด๊ะ ขึ้นมานี่สิน้องสาวผมยาวตรงนั้นน่ะ ขึ้นมา อื้อหือ ทำไมต้องเลือกข้า เจ้ามีแผนอะไรงั้นเหรอ สู้ๆนะคนสวย ข้าอยากแต่งงานกับเจ้า แต่งงาน แต่งงาน ไปให้พ้นเว้ย ข้าเจอพวกแบบเจ้ามานักต่อนักแล้วเฟ้ย เป็นคนที่สวยมากๆ ถ้าเขามีความสามารถจริง เขาก็จะเข้าสู่นิกายได้ จะดีมากๆเลยแหละ ถ้าเขาเป็นน้องสาวข้า ทดสอบ ข้าสามารถทดสอบด้วยได้เหรอ ได้สิ แท่งหินศิลานี่จะทนพลังข้าได้ไหมวะ จะปล่อยพลังเท่าไหร่ดีนะ ปล่อยไปน้อยๆแล้วกัน ถ้าหินระเบิดขึ้นมาข้าคงหาข้อแก้ตัวไม่ได้แน่ เหมือนมีแค่ไม่กี่คนได้สามดวงดาว งั้นข้าเอาแค่สามดวงดาวแล้วกัน สามดวงดาวจริงๆด้วยวะ ข้าไม่คิดเลยว่าจะมีสามดวงเช่นนี้ หากนับผู้หญิงก็สามดวงก็สองคนแล้ว หญิงสาวคนเมื่อกี้พูดถึงใครกันนะ เราเหมือนกันเลย ยินดีที่ได้รู้จักนะ โอ้โห้ย กลิ่นมันช่างหอมมาก ผิวก็นุ่มเหลือเกิน เอาเลยสิ จัดการข้าเลย